สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟ ทักษอรชี้แจงทันทีลงรูปคู่พระเอกรุ่นน้อง เจอ Fc เข้าใจผิดเรื่องนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้ปังทุกทางจริงๆสำหรับนักแสดงสาวสวยหวานอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจที่หวานแหววเป็นสีชมพู เรื่องพรีเซนเตอร์ที่เข้ารัวๆ ไหนจะเรื่องละครที่บอกเลยว่าจอคิวเตรียมลงจอให้แฟนคลับได้ติดตามกันแล้ว ก่อนหน้านี้แอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์คลิปทีเซอร์โปรโมทละครเรื่องใหม่อย่างสงครามสมรส ที่เรื่องนี้เธอประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งหนุ่มหล่องานดีขวัญใจแฟนๆอย่างหนุ่มตรีภรภัทรท่ามกลางแฟนคลับที่เฝ้ารอติดตามอย่างมากมาย ล่าสุดแอฟได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มตรีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ด้วยว่า รอวันสงครามสิ้นสุด แฮชแท็กสงครามสมรส ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเช่นแซ่บแน่ รอเลยจ้าลุ้นลุ้นลุ้น รอดูคุณบัวบงกชคนสวยค่ะ รอมากๆรอที่สุด รอทุกเรื่องเลยค่ะ น่าดูมากๆ แค่เห็นแอปถีบก็คุ้มแล้ว สวยหล่อรอชมนะคะ และอีกมากมาย แต่งานนี้มีแฟนคลับรายหนึ่งได้ออกมาคอมเมนต์หลังเข้าใจผิดว่า เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องของแม่แอฟใช่หรือไม่ว่า แล้วเรื่องคดีรักร้างคืออีกเรื่องหนึ่งหรอแม่แอฟ ซึ่งแม่แอฟก็รีบเข้ามาตอบกลับชี้แจงทันทีว่า เปลี่ยนชื่อเรื่องค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ